ปตท.ประกาศความพร้อมวังจันทร์วัลเลย์เป็นพื้นที่ทดสอบบินโดรนนะคะเพื่อพัฒนาศักยภาพงานวิจัยสู่การใช้งานจริงในอนาคตค่ะที่สามารถพัฒนาการใช้งานได้หลากหลายนะคะติดตามได้จากรายงานค่ะ
ปตท.และกลุ่มพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมมือประกาศพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และเทคโนโลยี รองรับพื้นที่พิเศษ โครงการ ห้าจี UAV SANDBOX เปิดพื้นที่วังจันทร์วัลเลย์จังหวัดระยอง สามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ไร่ ให้ผู้สนใจทุกภาคส่วน ทดสอบนวัตกรรม นำเทคโนโลยี ห้าจี มาเพิ่มศักยภาพความเร็วในการรับส่งข้อมูล ทดลองใช้ให้เหมาะสมกับอุตสาหกรรมในประเทศ เพื่อนำไปสู่การสร้างการใช้งานจริง หรือ Use Case หนึ่งในส่วนนี้ก็คือการพัฒนาโดรน อากาศยานไร้คนขับ ที่สามารถนำไปใช้ในหลากหลายกิจกรรม เช่นการขนส่งสินค้า การเกษตร การจราจร การค้นหาผู้ประสบภัยในพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยาก
เชิญชวนนะครับแล้วก็อาศัยความร่วมมือจากจากทางภาคเอกชนทางภาคธุรกิจด้วยนะครับมีงานวิจัยอะไรหรือว่ามีการอยากจะตั้งศูนย์วิจัยศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีศูนย์พัฒนานวัตกรรมของตัวท่านเองเนี่ยลองพิจารณาพื้นที่นี้ครับเป็นพื้นที่ที่มีสิทธิประโยชน์แล้วก็มีความพร้อมทางด้านโครงสร้างพื้นฐานเป็นอย่างมากนะครับก็เพื่อมาตั้งร่วมกันนะครับแล้วก็เป็นศูนย์ที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับประเทศนะครับ
เมืองอัจฉริยะวังจันทร์วัลเลย์เป็นฐานที่ตั้งของเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี ไอ ที่ขณะนี้กำลังก่อสร้าง เป้าหมายยกระดับขีดความสามารถงานวิจัยของประเทศ มีโครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้รับสิทธิพิเศษมากมาย เช่น ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลสูงสุดถึง สิบสาม ปีหนึ่งในตัวอย่างการนำ ห้าจี มาพัฒนาโดรน ก็คืองานวิจัยของสถาบันวิทยาสิริเมธีหรือว่า วิสเทค
ถ้าโดรนบินได้แค่ครึ่งชั่วโมง แต่เราสามารถจะให้โดรนบินได้เป็นหนึ่งชั่วโมง แล้วก็บินได้นาน อันนี้ก็โดรนที่ Vistec จะ train นี่เราจะใช้ เอ ไอ นะครับ train ให้มันสามารถที่จะ ถ้ามันบินไปเห็นเครื่องกีดขวางเนี่ย ถ้ามันบินไปปั๊บมันจะหลบได้ แล้วมันสามารถที่จะ ดูจากสัญญาณโดยใช้ computer vision เนี่ย เราสามารถให้โดรน สามารถจะ pick up ของได้
อี อี ซี ไอ วังจันทร์วัลเลย์เป็นการตอกย้ำความร่วมมือตามแนวคิด พี ที ที ของปตท.เพื่อสร้างขีดความสามารถการแข่งขัน ขับเคลื่อนประเทศ สู่การพัฒนาสังคม และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย จิรพร มรกตจินดา สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน